กราบสวัสดีพ่อแม่ทุกคนด้วยนะคะ ตอนนี้กัมมี่ก็อยู่ใน AMBSEXY นะทุกคนอยู่กับเกมความรุ่งเรืองแบบตะวันออกใช่ปะเออตะวันออกละมั้งหรือว่าตะวันตก <laughs> เป็นเกมที่ชื่อโคตรยาวเลยแล้วชื่อภาษาอังกฤษก็อ่านไม่ออกนะทุกคนสะกดยากไปอีกอ่ะมีงบอยู่10,000นะคะกัมมี่จะมาซื้อแล้วกันทุกคนเกมนี้ มันน่าจะ bet สูงสุด bet 100ปะราคา 7,500แต่มีหมื่นไงกัมมี่ขอซื้อ bet 70ก่อนดีกว่า อ่ะขอซื้อ 5,000 หรือว่าเราจะลองเสี่ยงดวงแต่ไม้แรกเลยไหม กัมมี่ขอลองเสี่ยงดวงแต่ไม้แรกเลยดีกว่า 7,500ป่ะใส่สุดไปเลย มันมาขั้นต่ำ4ตัวนะคะเกมนี้ ขอสัก5ตัวได้ไหม เอาโอเคไม่ได้ คือต้องได้ scatter เยอะๆนะคะเก็บตัวคูณ เออตัวเคแถวแรกเหอะ มีตัวเข้าเลยดิอุตส่าห์ใส่สุด สวยและตัวคูณคือไม่มาหน่อยเหรอ เหลือ2หมุนนะทุกคนไม้แรกไม่น่ารอด ต้องลองไม้ที่2แหละ ไม้แรกน่าจะเกลือ เออยาวๆหน่อย ตัวคูณไม่มาเพิ่มเลยทุกคน มา ไม้แรกเกลือ มาไม้ที่2มา ใส่สุดไม่ได้แล้วขอลดเบ็ดเหลือ90แล้วกันทุกคน ไป 6,700น่าจะได้เล่นแค่2ไม้ เออ รอบนี้ได้5ตัว สวยขอให้แตกเด้อเอามา10,000ตัวเจต้องมา ไม่ต่อเนื่องเลยอ่ะ ขอตัวแพงๆบ้างได้ปะ ขอตัวแพงๆหน่อยเร็ว ตัว A ต้องมา ตัว A เหอะ ขอตัวอะไรไม่เคยได้จริงๆเรา สวย มีตัวเข้าหน่อยนะ ได้ตัวคิวอยู่ เปลี่ยนดีๆ เปลี่ยนไม่ดีเลย เหลือ2หมุนเองว่ะทุกคน ต้องได้ scatter แล้วแหละ ก็ยังไม่รอดแต่ก็มีเงินไปต่อ เหลือ 5,000 อ่ะ ก็มี่ขอลองปั่นเล่นแล้วกัน 5,000 ใช่ไหม ขอ bet 120หรือจะ bet เพิ่มดีวะ เอา 120 แหละ ขอลองประมาณนี้นะทุกคน มา ดูสิปั่น อย่าบอกนะว่าปั่นเล่นมันดีกว่า จะเข้าเลยว่ะทุกคนงั้นปั่นเล่นดีกว่าซื้ออีก ทีหลังก็เล่นเกมนี้ก็ซื้อเอา เอ้ยไม่ใช่ปั่นเล่นเอาแล้วกันทุกคน ไม่ต้องซื้อหรอก แต่ก็ไม่รู้ว่าได้เข้าไวอย่างเงี้ยจะรอดหรือเปล่านะ เบ็ด120เอง ปะ ขอให้กำไรเลยเนาะ สวย แล้ว scatter มาอีก ยาวๆ ตัว K ป่ะ เปลี่ยนตัว K ดีกว่านะ ตัว K มีตัวเข้า ต้องได้ scatter เพิ่มอ่ะทุกคน ตัวคูณเราน้อยเกินไป scatter มาเพิ่ม อยากได้ตัว K ขาดตัว K ตลอดเลย มาตอนนี้เท่าทุนแล้วนะคะ จะได้กำไรหรือเปล่า มีตัวเข้าหน่อยแล้ว อย่าเพิ่งหมด ตัวเจต้องมาแล้ว ขาดตัวเดียวก็ไม่มา ขาดตัวเดียวก็ไม่มาให้หน่อย ก็ได้กำไรอะทุกคน1,000ลองซื้อไหม อ่ะ กัมมี่ขอลองซื้ออีกรอบแล้วกันทุกคนเบ็ดร้อย 7,500คราวนี้คือซื้อแล้วขอแบบดีๆ ต้องได้ดีแล้วแหละรอบเนี้ย ไม่ค่อยจะมีตัวเข้าเลย ไปเอก ตัวเจ ไม่รอดว่ะทุกคน <laughs> ซื้อไม่รอดจริงๆ ต้องเน้นปั่นแล้วมั้งเนี่ย ต้องเน้นเบ็ดเล่น อ่ะกัมมี่ขอเบ็ดเล่นอีกรอบแล้วกัน เราลองเบ็ดเยอะๆไหม เผื่อมันเข้าไวอีก ขอเบ็ด240แล้วกันทุกคน เอ้ยไปยาวเว้ย ไปยาว โอ้โห ยังยาว ตัวคิวได้เข้าเฉย ปั่นเล่นมันดีกว่าจริงๆ แล้วเข้าโคตรไว ซื้อแบบไม่รอดเลยทุกคน ปั่นเล่นแม่งรอด แต่ เราอาจจะไม่รอดก็ได้นะ <laughs> ถ้าปั่นแล้วมันถ้าเข้าแล้วมันไม่มีตัวจ่ายอะ มาถึงก็ได้ 6,000 เลย เราไป200ดีกว่าลืม กำไรแล้วทุกคน เออรอบนี้ได้กำไรจ้า scatter มาอีกเปล่าขอสัก30,000สวย แล้วได้ scatter อีก อีกนิดเดียว อีก 2,000 30,000แล้ว35,000สวย40,000ไปเลยเปล่า หมุนสุดท้ายเข้าหน่อย เออ อ่ะไม่ถึง40,000ก็ไม่เป็นไรทุกคนแค่นี้ก็คุ้มแล้ว เออเอามา10,000ได้30,000คือคุ้มแล้วปิดเสียงเกมเลยอ่ะโอเคทุกคนสำหรับวันนี้กัมมี่ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะบ๊ายบาย